เป็นไงบ้างคะก็คือถูกใจสายลับเลย
<chuckles> อันนี้ก็มาร่วมงานเอ่อเปิดตัวแอปพลิเคชันนะครับผมมีบุ๊กนะครับแล้วก็ยังมีแบบสื่อพวกการเรียนการสอนที่อยู่ข้างในแอปพลิเคชันนี้ด้วยนะครับ
แอปพลิเคชัน ใช่ นอกจากนั้นก็ยังมีนิทานทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยค่ะ
ก็ ใช
เผื่อว่าคุณแม่ที่แบบว่าอยากจะฝึกภาษาอังกฤษลูกอย่างเงี้ย
่ อืม
แล้วเราไม่ถนัดภาษาอังกฤษ เราก็จะได้เรียนรู้กับลูกไปด้วย
อ่า
เพราะว่าคำศัพท์ที่เขาเอามาใช้เนี่ยมันก็จะเป็นคำศัพท์สำหรับเด็ก
ใช
แล้วก็ออกเสียงชัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
่ อ่า
เราก็จะได้แบบว่าจำเอาไว้ไปสอนลูกต่อได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ถูกใจสองแฝดเลยแอปนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือเขาก็ชอบเล่นคือเด็กยุคใหม่เนอะเดี๋ยวนี้ก็ชอบอะไรที่มันดูเป็นเทคโนโลยีอะไรอย่างงี้อยู่แล้วแล้วก็ผมคิดว่ามันก็ดีเป็นการฝึกให้เขาแบบเริ่มเขาเรียกว่าอะไรใช้เทคโนโลยีอย่างถูกต้อง
ใช่
อาครับ
แล้วก็มีได้พูดตามด้วยใช่ไหมคะ
พูดตาม
ใช้พูดตามอัดเสียงเขาก็สนุกสนานไปกับการเล่นตรงนั้นด้วยครับ
ช่วงแรกๆเขารู้สึกแบบเอ้ยตื่นตาตื่นใจไหมคะแบบมันมีเสียง
ใช่ๆเขาก็จะหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยมีเสียงคือเอ๊ะเมื่อกี้เพิ่งพูดไปทำไมเสียงมันอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมเออก็สนุกดี
แต่คือปกติเราก็จะเล่านิทานเป็นเล่มด้วยอยู่
อ่าเราก็จะเล่านิทานเป็น่เล่มอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วอันนี้ก็อาจจะเหมือนสร้างจินตนาการให้เขามากขึ้นเหมือนเวลาเราถามหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็อัดเสียงเขามาตอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช
อันนี้ก็คือพ่อแม่ยุคใหม่ก็คือใช้ได้เนาะ
ใช่ผมว่าดี้มากนะครับวันนี้แนะนำครับ
ใช้ได ใช่
อย่างตอนนี้เป็นไงบ้างคะสองแฝดก็คือกำลังซุกซนเลย
กำลังซนมากแล้วก็เป็นวัยแบบเรียกว่า
ควบคุมอะไรไม่ได้ <chuckles>
ต่อต้านต่อต้านด้วยบางทีถ้าสมมุติว่าอยากอยากให้ทำอะไรอยากให้แบบช่วยเดินมาตรงนี้หน่อยนะลูกไม่มาอะไรเงี้ยเออ
แต่ถ้าพูดว่าอย่ามานะ เดี๋ยวมา
อา <chuckles> อะไรอย่างงั้น
ใช่ต้องพูดตรงข้าม
ใช่
เป็นการไม่ฟังคำสั่ง
ใช
ก็ผม่คิดว่าเป็นวัยของเขาด้วยอะครับอืม
อย่างวันนี้มาออกงานก็คือพยายามบอกเขาว่า
วันนี้ก็บอกเขาว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมางาน เอ่อทำงานกันเราก็พูดไปตรงๆอะเนาะว่าแบบว่าเดี๋ยวพ่อพ่อพ่อกับหม่ามี้จะมาทำงานนะอยากมาด้วยไหม
ใช่
ซึ่งเวลาถามมาอย่างงี้เขาจะบอกมาด้วยมาด้วยมาด้วยอาแต่พอ
เขาเข้าใจใช่ไหมพี่บีมแม่ออย
ไม่ ไม่รู้เหมือนกัน แต่คือ แต่เวลากลับบ้านไป เวลาเขาได้ของเล่นได้ขนมจากป้าเอ็มอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะบอกว่าเนี่ยของเล่นเขาได้มาเพราะว่าเขาไปทำงานมา
เขาก็จะรู้แต่เขาจะพูดบ่อยเหมือนกันว่าจะไปทำงาน
ใช
อ๋อใช่เขาก็จะบอกว่าเขาจะไปทำงานคือจริงๆผมคิดว่าพอมาอยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาก็รู้สึกสนุกนะแต่ว่าเขาก็จะรู้สึกว่าแบบฉันไม่อยากจะทำตามที่คนบอกหรอกฉันอยากจะเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
่ เออ
ซึ่งก็ต้องอธิบายให้แบบเวลามาเจอคนอื่นเข้าใจว่าแบบเออมันเป็นช่วงวัยของเขาอะนะครับผม
อืม
ก็อาจจะไม่ได้อยู่กับเด็กหรือเด็กอาจจะเดินลงเวทีไปก็ดูพ่อแม่ไปก่อน <laughs> ก็ขอโทษด้วย
คือในแต่ละอีเวนต์พ่อแม่เองก็ลุ้นด้วยเหมือนกัน
ผมก็ก็ไม่สามารถบังคับอะไรได้ครับอย่างบางทีเราไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยบางทีอ่าอย่างอย่างเมื่อวันก่อนไปร้องเพลงที่สระบุรีก็จริงๆตามคิวคือผมก็ขึ้นไปร้องคนเดียวเขาก็วิ่งขึ้นมามาเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่สามารถควบ
ลุ้น
control อะไรได้อยู่แล้ว
ใช่
แล้วแต่จังหวะจริง
เออใช่ๆอืม
ใช่แล้วแต่อารมณ์ คือจริงๆเราพยายามจะเตรียมพร้อมเขาระดับหนึ่งอยู่แล้วค่ะ อย่างเช่นแบบ
อืม
ให้เขานอนมาให้พอทานให้อิ่มก่อนอะไรเงี้ย เพื่อมาถึงปุ๊บก็จะได้ไม่ต้องมีแบบ
อืม
ปัจจัยอื่นที่จะเข้ามาแทรกทำให้เขาอารมณ์ไม่ดีอะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็คือผิดแผนมากเพราะว่า
อา
ด้วยความที่แบบว่างานมันจัดไม่ได้แบบเย็นมากเนาะก็แล้วทีนี้พอช่วงที่เขานอนเนี่ยมันไม่ใช่เวลานอนเขาไง
อา
อ่า
เขาไม่ยอมนอนแล้วเขาเพิ่งมานอนอีกทีนึงตอนอยู่บนรถ
อา
แล้วก็นอนได้แบบไม่ถึงชั่วโมงตื่นขึ้นมาก็เลยจะเหมือนแบบแฮงๆนิดนึงอะไรอย่าง
อา มีทางนิดหนึ่ง
ต้องใช้
เงี้ย
เออ
เวลาจูนนิดนึง
ใช่
ใช่ใช่
ตอนนี้อีเวนต์คิวบ้านเราเป็นไงคะว่าฮอตมากเหมือนกัน
มันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากคืออันนี้จริงๆเดือนนี้ก็มีสองงานเนี้ยครับ <chuckles> ไม่ได้ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นเออ
ใช่ใช่
ต้องงดรับงานอีกทีเมื่อไหร่อะคะ
งดรับงานอ๋อหมายถึง
พี่ออยก็เริ่มแบบ
คุณออยใช่ไหม
ใกล้แล้วนะใกล้
ใช่คือจริงๆเดือนกันยาค่ะพี่เอ็มก็จะไม่ค่อยรับอะไรให้ออยแล้วแต่ว่าถ้าสมมติเป็นบีมคนเดียวอะไรเงี้ยก็ยังทำงานปกติค่ะ
อืม ครับ
แต่มันไม่มีไม่มีแบบสี่คนไปกันแล้ว
ใช่
ก็จริงๆแล้วพอเวลาถึงเวลาไปจริงๆเนี่ยอาจจะมีมีไปก็ได้นะ <chuckles> แต่ว่าอาจจะแบบเอ่อผมอาจจะขึ้นไปอยู่บนเวทีคนเดียวเขาอาจจะอยู่ข้างๆคอย support เพราะว่าแบบก็นี่ก็เบื่อเหมือนกันอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาจะบ่น
ก็เหมือนออกมาเที่ยวกัน
ใช
ใช่ๆเพราะว่าแล้วเวลาเราเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามจะหาวิธีที่ไปสบายสุดอย่างเช่นอ่าอย่างเมื่อวันก่อนไปต่างจังหวัดเราก็เอารถคันใหญ่ไปแบบว่าเหมือน
่ แบบมีคนช่วยขับรถให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีคนช่วยขับรถมีที่กว้างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม
สำหรับพ่อพ่อบีแม่ออยเองแบบเวลารับอีเวนต์มันท้าทายในความของพวกเรายังไงบ้างคะมีลูกไปด้วย
ก็จริง <chuckles>
ขนไปกันหลายคนเลยทีมงาน
เอ่อ
ก็มันเหมือนต้องวางแผนสองชั้นน่ะ
อืม
คือเรื่องของเวลาที่แบบว่าแต่ละงานเขาก็จะจัดไม่ได้ตรงกันใช่ไหมคะแล้วก็
อืม
เราก็ยังคาดการณ์ไม่ได้ด้วยว่าหน้างานเนี่ยมันจะมีคนเยอะแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือถ้าเยอะมากๆเนี่ยเด็กก็จะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ยิ่งถ้าแบบว่ามีพี่ๆที่เขาเอ็นดูลูกมากๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีแบบสิ่งของต่างๆบรรณาการมาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ลูกก็จะคือมองแต่ขนมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ขนมอะไรอย่างเงี้ย
วันหลังเราก็จะคุยกับบีมว่าหรือเราจะประกาศดีว่าหยุดรับของชำร่วยนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันมีเข้ามาเยอะไหมคะเวลาไปงานอีเวนต์อย่างเงี้ยที่คนเอามาของมาให้เอาของเล่นมาให้
จริงๆก็เพิ่งไปงานหนึ่งก็ก็มีเยอะอยู่เหมือนกันมีมีของของเล่นมีของ
คือจริงๆมีทุกงานค่ะแต่ว่าเยอะน้อยก็คือแล้วแล้วแต่จำนวนคนอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าคือเอาจริงๆตั้งแต่งานแรกที่เราไปอ่ะเราก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน คืองานที่ตอนนั้นไปเอ่อสวนสัตว์
อ๋อค่ะ
เอออันนั้นเราก็ตกใจว่าแบบคนเยอะจริงๆอะไรเงี้
อืม อืม
ยเออก็ไม่คิดว่าแบบคนจะมาอยากเจอน้องขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะ
แต่มันคือความโชคดีที่เด็กๆลูกเราไม่ตื่นคนไม่กลัว
เออเขาก็คือจริงๆอะพี่ทีเขาก็ตื่นคนนะเพียงแต่ว่าเขาเก็บอาการแต่จะสังเกตได้ว่าพอพอเขาอยู่สักพักหนึ่งแล้วเขาเครียดมากๆเขาจะเริ่มอยากให้ออยอุ้มละ
อ๋อตื่น อืม
อ่า
อืม
จะจะทุกงานเลยแบบตอนจบปุ๊บแม่ต้องอุ้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือบางทีจริงๆอะออยอุ้มเขาไม่ได้แล้ว
อืม
แล้วทีนี้แบบด้วยความที่แบบโอเคมันจะจบแล้วอะก็เราก็อยากจะให้แบบทุกอย่างมัน smooth อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะต้องอุ้มเขาเพื่อให้มันแบบ
อืม
ทุกอย่างมันเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเมื่อกี้พี่ออยก็อุ้มนานพอสมควรเหมือนกันมีผล่ยังไงไหมคะมาเมื่อกี้
ใช คือจริงๆแล้วว่าการอุ้มหรือยกของหนักๆเนี่ยค่ะมันก็จะทำให้เราแบบว่า
ต้องเกร็ง
เหมือนเออมันจะเกร็งหน้าท้องแล้วมันอาจจะทำให้ปากมดลูกสั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้คลอดก่อนกำหนดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็จะไม่อยากให้อุ้มหรือว่ายกของหนัก
อานิดหนึ่ง อืม
แต่ยังเมื่อกี้ยังโอเค ตอบได้
จริงๆอย่างไปตรวจครั้งล่าสุดก็ก็โอเคนะครับสถานการณ์ทุกอย่างแล้วก็คือจริงๆเขาเขาจะวัดเขาเรียกอะไรอะปาก
<laughs> ใช่ๆ ปากมดลูก
ปากมดลูกก็อยู่ในเกณฑ์ที่แบบค่อนข้างดีมากอืม
แต่อย่างน้องพับพีก็คือเวลาขึ้นเวทีก็คืออิสระมากไม่สามารถ
เพราะพี่เขาก็จะอิสอิสระแล้วก็เป็นคนแบบเขาชอบความสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยจริงๆลูกสองคนก็ต่างกันค่อนข้างมาก
ใช่
อืม
แต่เวลาไปอีเวนต์คือแบบเวลาแบบแฟนๆเอาของเล่นมาให้นั่นนี่คือที่บ้านเป็นไงคะในการเก็บ
ครับ
โอ้โฮ
ก็เยอะมากจริงๆ
<chuckles>
<laughs> ทุก
ก็คือ อา อาจจะต้องแบบว่า สมมุติว่าเขาแบบชอบของอันนี้อยู่อะ
อืม
สมมุติว่ามีมาแบบ ห้า อย่าง อย่างเงี้ย แล้วเขาชอบ หนึ่ง อย่างอยู่ตอนเนี้ย อีก สี่ อย่างเราต้องรีบเข้า เข้าสต็อกก่อน
อ่า
เพราะไม่อย่างงั้น คือตอนนี้ถ้าเห็นในไลฟ์อะค่ะ คือห้องลูกเหมือนห้องเก็บของ คือแบบของเล่นทุกอณู อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วคือเราก็รู้สึกว่าแบบมัน มันเยอะ
อืม
แล้วเราก็กลัวว่าเด็กจะรู้ เหมือนแบบถูก spoil อะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็พยายามแบบ balance แหละ แต่เราก็เข้าใจคนที่เอาของมาให้อะเนาะ คือเขาแบบนาน ๆ เจอทีหนึ่ง เขาก็อยากจะมีอะไรมาให้ อะไรอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้ก็คือกลับกลับไปบ้านก็คือบอกน้องๆว่ายังไงไหมคะแบบในการรับของเล่นมาแบบของเล่นใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเด็กๆก็จะแบบมีความแบบตื่นเต้น
อ๋อ <laughs> ทุกครั้งที่รับมาคือเขาจะจำได้หมดนะครับว่าอันนี้อันนี้เมื่อวานนี้มีคนให้อันนี้มานี่มันหายไปไหนอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าบางทีเราก็จะแบบเอาเอาไปเก็บไว้บ้างเพราะว่ามันบางทีมันก็เยอะเกินไปผมว่ามันมันก็จะ
ค่ะ หรือว่าบางทีแบบว่าของเล่นมันโตเกินกว่าวัยเขา อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปเก็บก่อน
เอออะไรเงี้ยเราก็จะเก็บไว้ให้ก่อนหรืออะไรเงี้ยครับ
แล้วพอถึงวัยที่เขาเล่นได้ แล้วค่อยออกมาเล่น ไม่งั้นมันจะเสียก่อนอะค่ะ
ใช่แล้วก็อีกอีกนิดนึงก็คืออยากให้เขาโฟกัสเป็นบางอย่างเป็นอย่างๆไปด้วยครับผมมันจะช่วยเรื่องพัฒนาการเขามากกว่า
ใช่
แบบเออ เออ เบรกสักหน่อยไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> คือจริง ๆ ก็คือ คือแค่มาเจอกันก็ดีใจแล้วค่ะไม่ไม่ไม่ต้องมีของก็ได้อืม
ใช่เจอกันก็ดีใจ อ่า
อืมแต่ว่าเห็นแฟนคลับเขาก็จะชมกันว่าแบบเวลาน้องๆรับของคือน้องก็จะไหว้สวยมากชื่นใจคนเป็นพ่อเป็นแม่ไหมคะ
อ๋อ ก็พยายามสอนเขาว่าเวลาจะรับของหรือว่ามีคนให้อะไรต้องขอบคุณนะลูกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ก็ก็ดีที่แบบว่าเขาเขาก็เชื่อจริงๆคือใจคือคงอยากได้มากแล้วก็
ก็คือให้ทำอะไรก็ได้
ทำได้
อะไรอย่างงั้น
พับพีก็คือเป็นคนที่ไหว้สวยมากไหมคะ
<laughs> เออ ไหว้สวยมากพนมมือสวยก้มหัวดีมากลูกเก่งมาก
<chuckles>
อย่างอ่ะแม่ออยอย่างใกล้จะคลอดแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราเตรียมวางแผนอะไรยังไงกับสองหนุ่มไหมคะ
อืม
อืม
ฝากฝังคุณพ่อพ่อไว้ยังไงบ้าง
เขารู้ตัวอยู่แล้วว่าเขาจะต้องรับบทดูแลคนโตไป
อืม อืม
เพราะว่าพอมีอีก สอง คนคลอดมาเนี่ย คือออยก็คงจะต้องเป็นตัวหลักที่จะต้องดู อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคือเราก็รู้แหละว่ามันคงจะวุ่นวาย
อืม
เพราะว่า อย่างท้องแรก อย่างเงี้ย ตอนที่คิดว่าวุ่นวายแล้ว มันคือวุ่นวายกว่าที่คิดไว้อีก อะไรเงี้ย ออยก็คิดว่าอันนี้มันก็คงจะวุ่นวายกว่าที่เราคิดเอาไว้
อืม อืม
แต่ก็คิดว่ามันจะผ่านไป
คุณพ่อเอาอยู่ไหมคะคุณพ่อ
ว่าพ่อทำได้
คิดว่าน่าจะเอาอยู่เพราะเพราะว่าแบบผมก็จะถามพ่อกับแม่ผมตลอดว่าแบบเลี้ยงลูกสี่คนมายังไงอะไรเงี้ยเพราะเออก็ถาม
เออ
บ้านออยก็สี่คน
ถามบ้านออยด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าก็โอเคเดี๋ยวมันก็จะมีหนทางของของเขา
ใช
<laughs> มีหน่ทางนะใช่
ลุ้นเอา
ก็จริงๆสองหนุ่มจะติดแม่ออยมาก
ใช่
ค่ะ
เออพี่บีม
อืม
เตรียมใจยังไงบ้างไหมคะ
ว่าว่าผมว่าลูกผมปรับตัวค่อนข้างเก่งมากนะครับก็เขาเขาจะรู้นะว่าว่าว่าเหตุมันมีเหตุปัจจัยยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็พยายามจะบอกเขาตลอดว่าเออเดี๋ยวอีกหน่อยหนูจะมีน้องนะน้องอยู่ตรงไหน
เออ
อ่า
แล้วหนูต้อง treat น้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็คือบอกไปว่าเดี๋ยวหม่ามี้อาจจะต้องดูแลน้องนะหนูมานอนกับพ่อนะอะไรอย่างเงี้ยเราเราทำความเข้าใจเขาตั้งแต่แบบเนิ่นๆ
ใช่ใช่
เวลาถึงเวลาเขาจะได้ไม่ต้อง ไม่มาแบบปฏิเสธหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ คือ
อืมพอเราพูดคุยก็คือสองคนเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจนะคะเพราะว่าอย่างแบบอย่างอย่างวันบางวันเงี้ยที่ออยกับบีมต้องไปทำงานแล้วกลับบ้านดึกอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าใจ อืม
คือปกติออยจะเป็นคนอาบน้ำเขาแล้วพาเขาเข้านอนแต่ทีนี้บางทีอ่ะซึ่งแบบนานๆครั้งเนี่ยก็จะเป็นป้านุช
อื
เป็นคนพาเขาอาบน้ำแล้วเข้านอนซึ่งเราจะมีการพูดคุยกับเขาซึ่งเขาก็จะไม่ได้งอแงแต่ถ้าแม่อยู่แม่ต้องทำนะ
ม อืม ใช่ แถม
อ่า
<laughs> แถมเวลาเวลามีคนอื่นทำให้เขาเนี่ยอย่างอาบน้ำให้เขาเนี่ยบางทีเขาแบบว่าให้ความร่วมมือมากกว่า
ใช่ ดีกว่าอีก
ดีกว่าพ่อกับแม่อีกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม
ใช่
ออกบ้านออกบ้าน
เหมือนกับแบบเอ๊ะทำไมเวลาเรา
รู้สึกว่า ทำไมอยู่กับป้านุชแล้วทำไมมันเป็นเด็กดีจังเลย
มันง่ายทุกอย่างมันดูง่ายพอเป็นพี่เลี้ยงทำทำไมมันดูง่ายจังอะลูกอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ ทั้งทที่ออยก็เคยถามพี่นุชว่าออยไม่ดุพออีกเหรอซึ่งทุกคนก็รู้ว่าแบบออยก็ดุนะแต่ทำไมคือเขาแบบ
เขาจะรู้สึกว่าแบบนี่คือแม่เราเราทำเราปล่อยของได้อะไรเงี้ย
เรื่องเยอะกับเราอะไรอย่างเงี้ยเออ ใช่
เออแปลก
ลองของแม่หรือเปล่า
ได้
ใช่ใช่
challenge คุณแม่
เออ
ซึ่งเหลือระยะเวลาไม่นานแล้วคุณพ่อไหวเนาะ
ก็แต่ตอนนี้เตรียมพร้อมอยู่ครับก็คิดว่าแบบอย่างน้อยก็ต้องสักสามเดือนน่ะที่ที่เราต้องดูแล
เขาเตรียมจะไว้หนวดด้วยนะ
อ่า
เอาเดี๋ยวเองนะ
ไม่
<laughs> ก็ถามเขาเหมือนกันว่าแบบเอ๊ะตอนตอนที่คุณพ่อคุณพ่อผมมีน้องสาวน้องมีน้องบัวเขาไว้หนวด
อ่า
เขาไว้หนวดอยู่แบบเป็นเดือนเลยอ่ะเออแต่หนวดหลอมแหลมมากเลยพ่อผมผมก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวผมจะลองดูบ้างเพราะนี่มาสองนะไม่ใช่แค่คนเดียว
ตั้งแต่ baby เลยเหรอคะ
เอาตั้งแต่ก่อนคลอดเลยเดี๋ยวอาจจะแบบว่าไว้สักแบบวีคนึงก่อนคลอดอะไรเงี้ยครับเออดีไหม
ก็คือรูปวันพ่อที่ลูกออกมาก็คือพ่อจะเป็นเหมือนโจรสลัดที่แบบว่าหนวดดำ
เดี๋ยวเรากันแบบว่าดีๆไง
มันจะไม่แหลมๆไปทิ่มกับว่า
โอ้นั่นน่ะสิเออเดี๋ยวเราเดี๋ยวลองดูจังหวะอีกทีนะครับ
ตอนพี่ออยได้ยินว่าเขาอยากจะไว้หนวดเป็นยังไง
คิดไว้
ก็ออยก็งงออยก็ถามว่ามันไว้หนวดเพื่ออะไรมันมันเป็นการแก้เคล็ดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เป็นเคสที่รัก เป็นเคส
หรอ
อืม
พ่อชื่ออย่างนั้นเหรอพ่อ
อ๋อ
นั่นสิผมก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะแต่ผมไปเห็นรูปพ่อผมเขาไว้ไงตอนอุ้มน้องสาวอ่ะเออ
อ๋อก็เลยอยากทำตามคุณพ่อ
จะได้ดูแบบมัดเข้มดุ
ใช่ใช่ใช่ มันคือเหตุผลคืออะไรอะครับอยากรู้เหมือนกัน
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
แต่มีคนบอกว่า
ทำก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำทำไม
ทำทำไม
ได้ถามคุณพ่อไหมคะ
ก็ถามเออเดี๋ยวเราไปถามพ่ออีกทีดีกว่าว่าแบบไว้ทำไมแต่ว่าเขาก็เป็นเคสเนาะคนโบราณอื
เออเธอไปถามพ่อสิ เออ
อืมแต่ตอนนี้คือแบบว่าพี่ออยก็พยายามแบบสอนน้องๆพูดภาษาอังกฤษให้ให้ตามมากขึ้นด้วยไหมคะเขาจะ
ม ใช่
ก็
เข้าโรงเรียน
เพราะว่าเราต้อง
พยายาม
เราเริ่มเตรียมตัวที่จะเข้าโรงเรียนก็คือไปดูว่าแบบเขาเขาจะสอบอะไรบ้างก็คือแนะนำตัว
ใช่
อ่าแล้วก็
มีการแบบลากเส้นใช้กล้ามเนื้อแบบเขียนแต่ยังไม่เป็นตัวหนังสือนะคะก็จะให้ฝึกโยงเส้นทำเส้นโค้งอะไรอย่างเงี้ย
ลากเส้น อืม อื มทักษะ
เออกลัวลูกสอบไม่ผ่าน
พอไหว อุ้ย
กลัวลูกไม่มีที่เรียน
พอไหวไหมคะ
ตอนนี้คือยังไม่ได้
ยังไม่ได้ไม่แน่นะที่รักจะต้องให้พี่เลี้ยงสอน
<laughs> หรออ๋อเพราะมันจะง่ายขึ้นอืม
เออใช่มันอาจจะง่ายขึ้น
ตอนนี้พ่อก็พยายาม my name is อะไรตลอดเวลา
My name is อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังแบบ คือเหมือนวัยต่อต้านอ่ะเขาก็จะเขารู้นะ
แต่เขาจะพูดคำอื่น
คือพอแต่เขาจะพูดคำอื่น
ยิ่งพิธีคือแบบหนักเลยอ่ะปุ๊บปุ๊กกุกี
อย่างพี่พี่ทีก็คือแบบ ไม่พูดเลย ป๊ะป๊ะกุกีอย่างเงี้ย
เออ
เออ
คืออย่างถามว่าแบบ
ปวดหัวมาก
อันนี้อะไรแต่ก่อนคือตอบทุกทีวันนี้ก็ปุ๊บปุ๊บกุกีทุกอย่างคือเอาแบบถ้าลูกยังปุ๊บปุ๊บกุกีอีกหน่อยลูกจะพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วนะคือจำอะไรที่มันแบบผิดๆไปอะไร
อืม อ่
อ่า
เงี้ย
า
แล้วพ่อพี่ให้ความร่วมมือไหมคะ
ง่ายกว่า
ก็บางครั้งบางครั้งครับใช่ง่ายกว่า
แต่ก็ต้องพยายามจนกว่าจะเข้าเรียนให้ได้
ใช่ใช่ผมคิดว่าอีกสักระยะหนึ่งอ่ะเขาก็จะรู้แหละว่ามันเป็นแบบหน้าที่ที่เขาต้องทำเป็นส่วนหนึ่งความรับผิดชอบ
คุณพ่อคุณแม่กดดันเหรอคะหรือว่าแบบ มันมีความแบบกดดัน
ไม่ไม่ไม่เราก็แค่อยากจะเตรียมตัวเตรียมตัวเขาไว้ก่อนใช่
คือไม่อยากให้ไปหนักที่ครูมากเราก็ทางเราก็เกรงใจแล้วเดี๋ยวเขาก็จะแบบเอ๊ะทำไมฉันเห็นในคลิปเธอดูฉลาดเนาะแต่พอเอ๊ะยังไง
อืม เออ ใช่ครับ
ก็ตามวัยนะแม่เนาะ
ตามวัยตามวัย
<laughs>
อ่ะโอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ